アレス、みんなやっちまえ感じたか。そろそろ用が余裕だ。
เอากูคนเดียวเหรอวะเนี่ย
พี่ ไอหานั่นมาแล้ว โอ้ย
อุตส่าห์มีก่อเกิดยังล่วงเลยกู
เดี๋ยว เวละ
ได้เลยครับไม่ได้มาแพ้แต่จะมาแบกให้ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาโชว์ให้รู้ว่ามันเป็นยังไง มาก่อนอื่นเลยดับฟางชิ้นแรกรองเท้ากูไม่ออก นี่พอได้ระดับฟางปุ๊บก็จะไปออกดาบเดลิมิเชอร์เลย
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
มาช่วยโลกรู้ เฟี้ยวแค่ไหน รอก่อนรอก่อนรอก่อน กูบวกเลยแล้วไม่รอด้วย กูบวกเลยแล้วกูไม่รอด้วย
アレス、みんなやっちまえ。
สโลเลย สโลเลย กูไม่รออะไรกูสโลเลย แล้วกูเอาดาร์กเลย
行け、アレス。
ให้เอาอะไรมาเอาดาร์กอ่ะ เออ
俺の力にふさわしい。
โอเค กูมีอาร์มเลย
余裕だ。
ได้อยู่แล้ว แล้วกูตีเลย หยอกเล่นหยอกเล่น เฮ้ยมันเอามังกรไปนี่ อ่าฮะ เกมเป็นนั่นน่ะมันเป็นมันน่ะฝั่งข้ามอ่ะ เป็นอยู่เป็นอยู่ ปนบัฟฟ้าแม่งเลยรออะไร
アレス。
แล้วกูไม่ให้ด้วยบัฟฟ้าเนี่ยกูไม่ให้ด้วย ว่ามาครับไอ้น้อง
アレス、みんなやっちまえ。
เอาไงครับไอ้น้อง
まだまだだな。
ยังเร็วไป ไอ้หมี ช้าง
An enemy has been defeated.
นี่ กูนั่นได้กูนั่นไปแล้ว ตอดไปก่อน1 EA ตอดไปก่อนนะมึงอะ แล้วเดี๋ยวกูจะไปเคลียร์กลางเลย เคลียร์กลางเลยกูไปรอแล้ว
どこにかしこに次元の力の匂いがするな。
กูเอากลางเลย เกมนี้แม่งโคตรสบายเลยอะไม่มีป่าด้วยฝั่งข้าม <laughs> ชิปหายทุกเลนเลย
アレス、みんなやっちまえ。感じたか。
อืม
俺の圧倒的な力。
อยากไปเคลียร์ล่างนะแต่ว่ากูขอไปเอามังกรก่อนดีกว่า เกมนี้กูรู้สึกเจอ โบเคนดีกว่าโบเคนดีสุดละ แล้วก็ออกดาบเดอะดิพิเชอร์
俺の力にふさわしい。
ถ้าหากมันจำเป็นจริงเดี๋ยวก็ออกดาบกันเวทแต่รู้สึกว่าตรงกลางนี่แม่งบวกกันอีกแล้วเนี่ย เป็นอะไรกันนะกันหนาฮะ อยากบวกบ่อยก็ไม่บอกเนาะ จะไปไหนฮะ
俺を倒したい。まだまだだ。
เชียแล้ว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  <laughs> แม่งเอ้ย แม่งโดนใบ ดีนะแต่ก็ได้
ふさわしい。
มันมาได้ดาร์กมา ปล่อยกลางแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เอาละ
アレス、みんなや
ไอ้เหี้ย
次元の力の匂い。
เสร็จอยู่
俺の力にふさわしい。余裕だ。
感じろ。
มาดิ มาดิ
全てを凌駕した俺の圧倒的な力を。アレス、
อันนี้กูหิวอีกแล้ว
みんなや。
กูหิวอีกแล้ว สอนทายไหมจ๊ะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ย กวนตีนกวนตีนเดินกวนตีนไว้ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นนั่นน่ะ ไอเชี่ยแม่งหนีแม่งรอด จะไปไหนจ๊ะมึงจะไปไหน เอามึงก่อนก็ได้ เอามึงก่อนก็ได้ มึงจะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจ๊ะ
俺を倒す。
จะไปไหนจ๊ะ
アレス。
แม่แอคหน่อยแล้วกัน